ครับสำหรับการตั้งวาล์วเราต้องมีประแจนะครับประแจเบอร์แปด เป็นประแจปากตายครับ หรือว่าแหวนก็ได้ครับ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ หรือว่าเราไม่มีหกเหลี่ยม เรามี ดอกจันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับก็ให้เราคลายนะครับ คลายน็อตตั้งวาล์วออกนะครับ ให้หลวมทั้งวาล์วไอดีไอเสียนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะครับ เครื่องตัวนี้สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันเกิดจากอะไรยังสตาร์ทไม่ติด ครับขั้นแรกนะครับ ให้เราลองดึงสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เสียงเหมือนกับวาล์วรั่วนะครับ เพราะว่า เสียงไม่มีแรงอัดครับ วาล์วจะมีปัญหาหรือไม่ หรือว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เรามารื้อกันเลยนะครับ ครับก็ให้เราถอด ฝาครอบ วาล์วนะครับ ถอดฝาครอบวาล์วดูครับว่าวาล์วมันจะรั่วหรือไม่ ครับถอดออกดูนะครับ ดูครับ คราบ เขม่าคราบสกปรก น้ำมันเครื่องดำ ครับ ตรวจเช็คดูวาล์วนะครับ ข้างหนึ่งจะห่าง ข้างหนึ่งจะชิดมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไข ที่วาล์วตั้งวาล์วคุณลองดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า หรือว่า ตรง mark เฟืองราวลิ้นนะครับ ใส่ตรงจุดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับการดู ว่า mark เฟืองราวลิ้นมันตรงหรือไม่นะครับ ให้เราหมุนนะครับ ให้ลูกสูบขึ้นมาอัดสุดนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับว่า mark ได้หรือไม่ เท่าที่สังเกตนะครับ เครื่องตัวนี้ mark ไม่ตรงนะครับ ใส่ mark ไม่ไม่ตรงจุด เดี๋ยวเราจะมาลองแก้ไขดูนะครับ ว่าจะสตาร์ทได้หรือเปล่า ครับให้เราแกะ สายพานออกนะครับ สายพานออก แล้วก็ ดูนะครับ หมุนหา ตรง mark ก่อนนะครับ ครับให้เราสังเกตนะครับ ตรง mark จะมีศรอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีศรชี้อยู่ตรง ให้เราดู ให้ศรชี้ขึ้นนะครับ ให้ตรงกับรอยต่อตรงนี้นะครับ ตรงเสี้ยสูบ นั่นเป็นแนว ตรงนะครับ ให้ตรงกัน ครับเราดู mark เสร็จเราก็มาดูนะครับว่ารอบเครื่องหรือว่าลูกสูบมันขึ้นอยู่จังหวะอัดสุดหรือไม่นะครับ ให้เรามาสังเกตทางด้านหน้าก็ได้นะครับ ตรงแม่เหล็กให้แม่เหล็กมันมาอยู่ที่ตรงกับ คอยไฟนะครับ หรือว่า ให้กีบพัดลมนะครับ มาตรงกับคอยไฟนะครับ เรานับได้กีบที่สองนะครับ ให้มาตรงกับมุมด้านข้างของคอยไฟพอดีนะครับ ลูกสูบจะขึ้นอัดสุดพอดีครับ ตรงนี้ สำหรับการดูนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดดูข้อเหวี่ยงนะครับ ลูกสูบจะอัดอยู่เปิดตรง นี้พอดีนะครับ เราก็มาดู mark นะครับ ดู mark ให้ได้ครับ แล้วเราก็ขยับสายพานเข้านะครับ ขยับสายพานเข้า เราไม่ได้ถอดสลักออกจะจะทำยากนิดนึงนะครับ เข้าแล้วไม่ตรงก็ต้องถอดออกขยับใหม่นะครับ ถ้าจะให้ง่ายต้องถอดสลักเฟืองราวลิ้นออกนะครับ แล้วค่อยใส่ ใส่ให้ตรง mark ตรงแล้วค่อยใส่สลัก จะง่ายนะครับ แล้วพอเราใส่เราก็มาดูนะครับ เช็คดูเพื่อความมั่นใจครับ ตอนนี้ mark ได้แล้วนะครับ mark ตรงแล้ว แล้วเราก็มาเช็คดู ว่าระหว่างวาล์วไอดีกับไอเสีย ว่ามันชิดหรือมันห่างนะครับ ถ้ามันชิดเกินไปเราก็ปรับตั้งใหม่นะครับ ห่างเกินไปก็ตั้งใหม่ครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับวาล์วไอดีนะครับ รู้สึกว่าจะห่างเยอะเลยครับ ส่วนไอเสียจะชิดมากนะครับ อันนี้เราต้องตั้งใหม่นะครับ ตั้งวาล์วใหม่ ครับสำหรับการตั้งวาล์วเราต้องมีประแจนะครับประแจเบอร์แปด เป็นประแจปากตายครับ หรือว่าแหวนก็ได้ครับ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมสำหรับตั้งวาล์วจะตัว เล็กนิดนึงนะครับ หรือว่าเราไม่มีหกเหลี่ยม เรามี แจดอกจันนะครับ ก็ใช้ตัวเล็กนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับก็ให้เราคลายนะครับคลายน็อต น็อตสำหรับปรับตั้งวาล์วออกนะครับให้หลวม ทั้ง วาล์วไอดีไอเสียนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะ คลายน็อตออกนะครับ น็อตปรับตั้งวาล์วออก แล้วเราก็ขยับดูนะครับโดยการใช้มือนะครับ ใช้มือล้วนๆนะครับอันนี้ช่างทำมือ ใช้การสัมผัสนะครับสัมผัสดูอย่าให้ชิดและอย่าให้ห่างเกินไปนะครับ ถ้าชิดเกินไปก็จะไม่ ไม่ดีนะครับ ถ้าพอเราขยับดูแล้ว ได้นะครับ พอดีแล้วเราก็ล็อกให้แน่นนะครับ โดยการ ใช้หกเหลี่ยม ยึดไว้นะครับอย่าให้หมุนตาม แล้วก็ประแจขันเข้า ขันเข้าแล้วเราก็ขยับดูนะครับ ถ้า เวลาเราขันอาจจะ ผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะครับเราไม่ได้เราก็แก้ตั้งใหม่นะครับถ้ามันชิดเราก็ คลายถอยออกครับถ้ามันห่างเราก็ขยับเข้าครับ ถ้าได้พอดีแล้วเราก็ล็อกให้แน่นนะครับ แต่อย่าขันให้แน่นเกินไปนะครับระวังมันจะแตก เพราะว่าตรง น็อตตรงตั้งวาล์วมัน เป็นเหล็กกล้าครับเหล็กแข็ง ขันแน่นจะแตก ถ้าแตกก็ยุ่งครับการทำการเปลี่ยนก็ อาจจะยุ่งยากนิดนึงครับ เราก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับแต่อย่าดู ให้มันได้ที่นะครับแล้วเราก็ล็อก ล็อกน็อตให้แน่น ครับถ้ายังห่างอยู่เราก็ ปรับเข้าอีกนะครับ เราขยับดูได้ที่แล้วเราก็ล็อกให้แน่นนะครับ ให้แน่น แล้วเราก็ ดึง สตาร์ทดึงเครื่องดูนะครับ ดึงให้เครื่องมัน ลองดูนะครับว่า mark ที่เรา ปรับตั้งไว้จะได้หรือไม่นะครับ ดึงดึงไปสักสี่ห้ารอบนะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช็คดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะได้หรือไม่ มันผิด เพี้ยนหรือเปล่า เราตรวจเช็คดูแล้วว่าไม่ผิดเพี้ยนแล้วก็ ประกอบ ฝา ครอบวาล์วเข้าไปนะครับ ประกอบฝาครอบวาล์วเข้าไป แล้วก็ยึดน็อตให้แน่นนะครับ พอยึดน็อตแน่นแล้วเราก็มาลองดึงสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ หรือจะเป็นที่อะไร สตาร์ทติดหรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับ ครับก็ สตาร์ทได้ปกติแล้วนะครับสำหรับการตั้งวาล์ว ครับเครื่อง สี่จังหวะนะครับ ตั้ง mark เฟืองราวลิ้น แล้วก็วาล์วไอดีไอเสียมันห่างมันชิดนะครับทำให้วาล์ว รอบ จังหวะไม่ได้นะครับ เครื่องสี่จังหวะ ถ้าเราตั้งไม่ถูก มันก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ เราปรับแก้ ให้มันตรงจุด มันก็สามารถที่จะ สตาร์ทได้นะครับ ครับสำหรับเครื่องสี่จังหวะตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ทำให้มันสตาร์ทไม่ติด มันเกิดจากการตั้ง mark เฟืองราวลิ้น ไม่ตรงจุดนะครับ และก็ วาล์ว ชิดเกินไป และอีกข้างหนึ่งห่างเกินไปนะครับ จึงทำให้เครื่อง สตาร์ทไม่ติด ก็พอเราปรับแก้ ก็สตาร์ทได้ปกติครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชมแล้วเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องง่ายๆสไตล์ช่างการด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาอีกต่อไปสวัสดีครับ